หาเลยจริง
โทรศัพท์หาพี่หลงโชว์หน่อยปัดเธอ
เออ
เช็คก่อน
เอ้ย
เขาทำงานอยู่
เออ
รู้ได้ไงอ่ะ
กูเดา เขาจะได้ไม่ต้องบังคับกูไง
เออ ยาสีฟันยอฟอสี่รสลาเวนเดอร์มิ้นยังมีนะยอฟอสี่มาได้อีกนะ ตาหนึ่งปวดหนึ่งปวดสองมีอีกนะจ๊ะ
เอฟปวดหนึ่ง เอฟปวดหนึ่งค่ะ
อีสัตว์ ครกหนึ่งครกสองครกสามยังมีนะหนึ่งสองสามครกหนึ่งครกสองครกสามยังมีนะ
เช็คเช็คกับระบบหลังบ้านแล้วเขาบอกว่าเอ่อกับมันดูดปกตินะคะ
แม่ครกหนึ่งหมดยังจะเอฟเพิ่มพี่แนนค่ะพี่แนนทักแอดมินเลยค่ะพี่แนนยังไม่หมดค่ะ ครกหนึ่งยังมีค่ะแคคเกอร์ชิลเชเชด้ามีเป็นร้อยห่อเลยค่ะหนูเอามาเยอะมาก
ครบสองที่เป็นชีสกามองเบอร์เหลือสิบห่อสุดท้ายนะคะ
โอเค
ปวดเย็นอันไหนคะไม่ใช่ปวดเย็นสูตรเย็นสูตรเย็นปวดสองค่ะ
ปวดสองสองร้อยเก้าสิบค่ะ
เกาลัดรหัสกอไก่ลอลิงหนึ่งค่ะ
โอนเงินชิ้นที่สามเรียบร้อยขอบคุณค่ะป๊อกกี้ยังไม่หมดค่ะปกยี่สิบสอง
รอพี่ลงก่อนแม่ห้ามไปไหนเขาไม่ว่างเขาทำงานอยู่เธอ
เขาไม่ว่าง รับอย่างละหนึ่งพี่ปุ๊กรับอะไรทักแอดมินอะไปกันดีกว่าแม่ห้าทุ่มห้าสี่ทุ่ม
เออ ปวดหนึ่งปวดหนึ่งร้อนปวดสองคือเย็นค่ะ รอน้องลงก่อนอย่าเพิ่งไปเขาทำงานอยู่ค่ะวันนี้นะคะคุณขา
อ่ะโอนเงินก่อนกี่โมงพรุ่งนี้
โอนเงินก่อนเที่ยงเนี่ยวางจบไลฟ์นะคะโอนเงินเลยไลฟ์วันไหนบ้างแล้วแต่ว่างเลยค่ะเจอกันหลังสงกรานต์ค่ะ
ขับรถขับอะไรนี่โอนทางสงกรานต์
ขับรถขับลาดีๆทุกคนค่ะเมาไม่ขับไม่รู้พูดเป็นร้อยรอบที่ร้อยแล้วอ่ะเออ
จริงเมาไม่เมาห้ามขับเด็ดขาดเลยนะเธอ
อืม
บอกเลขก่อนไหม
บอกเลขอะไรวะ
เราระวังตัวด้วยนะสงกรานต์แบบ
ใช่
โควิดนะมันยังมันยังพุ่งอยู่นะ
เออ
ฟังเสียงแป๊บนะ
ฟังเสียงแป๊บๆนะฟังเสียงแป๊บๆนะ แม่ตือบอกว่ะ เอามาแป๊บนึงแป๊บนึงแม่แป๊บนึงเอาขายต่อก่อนมีอะไรเหลือมั้ง กินเลยลุกก่อนโอ้ย เข่าไม่ค่อยจะดีวันนี้ไม่ไม่เจอดิ
เออเมื่อกี้พี่เห็นหมึกยังเหลือหมึกมันเอ้ยหมึกของหมึกกระดาษ
แครกเกอร์ข้าวรสเกลือยังมี
เจ็ดหกแปด โอ้ยยังไม่ได้เอาขึ้นมาเลยปวดเท้าใช่ไหม
ไม่ใช่ปวดขา อ่ะใครอยากซื้ออะไรพิมพ์มา
แต่เขาได้พิมพ์อาจจะที่บอกบอกแล้วมาไง
พรุ่งนี้ได้ใครมาแพ็คบ้างอ่ะ
อ่ะ
พรุ่งนี้ได้ใครมาแพ็คบ้างอ่ะ
แป๊บนึง
ต้องมีลามไปสิบสามแน่เลย ตั้งแต่โอไป
อืมสักครู่
โอ้โห
หาที่เงียบๆน้องบอกหาที่เงียบๆเอ้ยหาที่เงียบๆแป๊บ
อุ๊ย
อุ้ยของแถมเหรอแถมแฟนๆเหรอ
ป้าตือไงเห็นว่าทำบุญป้าตือทำบุญโอเค ป้าตือรอบนี้รอบเดียวนะ
เออ
เยลลี่มีอะไรบ้าง
เกรงใจเขานะ เขาไม่ใช่ผัวหนูนะ
คาโรชีสหมดแล้วนะคะนูเวเฟอร์หมดแล้ว ขอขนมอีกค่ะ
มีอะไรอีกอ่ะโอวัลตินคันที่ไม่มีเนี่ย
คุณแนนบอกคอกรหนึ่งเท่ากับสามดูดนะจ๊ะ
ดูนะจ๊ะอา ลุ้นกันใหญ่ แต่น้องกินน้องอยู่ข้างนอกไง แฮมถ้ายังไม่ได้เปิดอยู่ข้างนอกได้นานไหมคะ ถ้ายังไม่ได้เปิดได้นาน
ไม่นานถึงถึงปีหน้าเลย
แต่ถ้าเปิดไม่นานนะ
อืม
ประมาณเดือนหนึ่งแช่ตู้เย็นปะเดือนถึงไหม
ไม่ควรเนาะ
ไม่ไม่ควรไม่ควรแล้วเธอมันมันคือของสดคุณแตง
ไม่ควร
มันคือของสด โอนแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ใบเลขสำหรับงวดหน้า
คุณปากแก้ว
คุณทอยบอกใบเลขค่ะ
มาเย้ว
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ยอ่ะแล้วไงแล้วคนอื่นเขาจะรู้ได้ไงอ่ะ
สวัสดีครับ
โอเค คือว่าเรามีคนแก่ที่วุ่นวือคนหนึ่งแต่บังเอิญว่าวันนี้ เขาคนเดียวจ่ายเงินเราสองหมื่น
ฮะ
ป้า
สองหมื่น
ป้า สองหมื่นโอนมาโดยที่ให้จัดขนมอะไรก็ได้เขาจะไปทำบุญให้เด็กเขาโอนมาแล้ว
โอ้
ป้าตือเนี่ย
น่ารักเวอร์
เขาทำ organize ต่างๆ <laughs> อยากให้หลงพูดขอบคุณป้าตือหน่อยเพราะว่าแกจะได้จากไปอย่างสงบสักที
โอ้ป้าตือให้สองหมื่นแจกขนมให้เด็กใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยน่ารักมากป้าตือครับ
อืม
ป้าตือครับผมขอบคุณนะคะที่น่ารักแล้วก็ใจบุญขนาดนี้ขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณน้องหลงมากที่สละเวลานะคะ
ครับแล้วชอบชอบแบบจะมาไลฟ์ตอนหลงอยู่ข้างนอกอ่ะ
<laughs> ข้อหลงอยู่ข้างนอกแต่หลงไม่ต้องห่วงค่ะยังไงหลงก็อยู่ในใจพี่เสมอค่ะ
พี่ก็เหมือนกันนะครับ
อุ้ยหลงไปอยู่กับเพื่อนได้ค่ะเกรงใจมากๆคิดถึงนะคะ เฮ้ย
คิดถึงเหมือนกันนะครับ
ว้าย โอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายครับจุ๊บ
อุ๊ย วางโทรศัพท์เร็วอีกแล้ววางโทรศัพท์เร็วอีกแล้ว ลงค่ะกลับมาก่อน
เสียอาการมากเลยอะ
พอเนาะ
พอพอแม่ไม่ไหวแล้วหนูอะ
ซูมหน้าไหม
พออีกบาน
แม่จุ่มหน้าจะมีความเขินเนี่ยมันจะถามเขินเป็นอย่างนี้ไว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 ้เขินเขินเขิน
โอเค
โอเค จุ๊บ
พอแล้วเนาะ
นางเป็นคนวางโทรศัพท์เร็วน้องพูดไม่จบค่ะทุกคนอะไรกับทุกคนจริงๆงงแล้วก็ปุ๊บก็ได้นางมา
แล้วปอคือแม่เข้ามาแล้วนะปึ๊บ
เลิกวางเลยได้มาหมดทุกอย่าง
โอเคค่ะวันนี้ไปแล้วป่านตัดเลย
เฮ้ยเขินเหรอแม่เขินเหรอเขินเขินโอนตังค์ด้วยนะโอนตังค์ด้วยนะ
โอนตังด้วยนะ โอนตังด้วยนะ
เออโอนตังค์ด้วยนะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะส่งการเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
บ๊ายบายคุณนะ